นวนที่ระบายสีค่ะ โอ้โห เจอแบบนี้ง่ายไหมคะ ง่ายมากเลยนะคะ นับช่องธรรมดาลูก มันมีกี่ส่วน 1 2 3 4 5 6 มีทั้งหมด 6 ส่วน ระบายสีไป 2 ส่วน ฉะนั้นเศษ 2 ส่วน 6 ในข้อที่ 2 ค่ะ นับดูซิ 1 2 3 4 5 6 ซีกนี้ 6 แสดงอีกครึ่งก็ 6 6 บวก 6 ก็เป็น 12 ทั้งหมด 12 ส่วน ระบายสี 4 เศษ 4 ส่วน 12 นะคะ ง่ายมากเลยแบบฝึกหัดนี้มาดูข้างล่างค่ะ อันนี้กับรูปนี้เหมือนกันเห็นไหมเราใช้เทคนิคคณิตศาสตร์นอกจากเราใช้วิธีการคำนวณเราสังเกตได้ด้วยนะคะ ทั้งหมดมัน 12 ชิ้นเราก็มาดู 1 2 3 4 5 6 7 8 ระบายสี 8 ชิ้น ฉะนั้นเศษ 8 ส่วน 12 ค่ะนะคะ เศษ 8 ส่วน 12 ไปดูข้อต่อไป 1 2 3 4 5 6 6 ชิ้นระบายสี 4 ชิ้น เศษ 4 ส่วน 6 นะคะ โอ้โห ง่ายมากเลย โอเค ทันไหมคะ ใครฟังทันกดเลข1มาเร็ว ใครฟังทันกดเลข1ให้คุณครูหน่อยนะคะ คุณครูจะไปเรื่อยๆนะลูก ฟังให้ทันแล้วก็เปิดหนังสือทำแบบฝึกหัดไปด้วย ใครที่ฟังไม่ทันสามารถดูวิดีโอย้อนหลังได้ โอเคนะคะ คุณครูบันทึกวิดีโอให้ มาดูแบบฝึกหัดตรงนี้ อ๋อ มันยังไม่จบนะ นอกจากที่เขาให้เราเนี่ยเขียนเศษส่วนจากภาพแล้วเขาให้เราบอกว่าเศษส่วนไหนที่มันเท่ากัน วิธีการหาเศษส่วนที่มันมีค่าเท่ากันเนี่ย คุณครูจะให้เราไป2วิธี คือวิธีพหุคูณใช้2คูณเข้านะคะ หรือวิธีการหารออกนะ หารออกเดี๋ยวเราจะไปดูกันในแบบฝึกหัดถัดไป เรามาดูวิธีพหุคูณก่อนลูก คุณครูมองแล้วว่าเศษ4ส่วน6เนี่ยมันสามารถเป็นเศษ8ส่วน12ได้ เพราะถ้าเราคูณ2เข้าไปทั้งเศษและส่วน เราก็จะได้ว่า4 2ก็เป็น8 6 2 12 เห็นไหมมันเท่ากัน ฉะนั้นแน่นอนเศษส่วนที่มีค่าเท่ากันก็คือเศษ4ส่วน6มีค่าเท่ากับเศษ8ส่วน12ฉะนั้นเราก็มาสังเกตซิอ้าวแล้วเศษ2ส่วน6กับเศษ4ส่วน12เนี่ยมันสามารถทำให้เป็นเศษส่วนเท่ากันได้ไหมนะคะ เราก็ใช้2ในการคูณเข้า 2 2 เป็น 4 6 2 12 เท่ากัน ฉะนั้นตอบได้ว่าเศษ2ส่วน6มีค่าเท่ากับเศษ4ส่วน12 วิธีนี้เราจะเรียกว่าวิธีพหุคูณนะคะ คือคูณเข้าทั้งเศษและส่วนเพื่อหาเศษส่วนที่มีค่าเท่ากัน โอเค ต่อไปนะคะ เป็นเส้นจำนวนในอันนี้เป็นเส้นจำนวนเป็นยังไงลูก ในเส้นจำนวนเขาให้หนูเติมตืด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  จากตรงนี้เศษ1ส่วน10แน่นอน โอ้โห มันง่ายคุณครู ตรงนี้ก็ต้องเป็นเศษ2ส่วน10 เศษ3ส่วน10ก็เป็นเศษ4ส่วน10 5แล้วก็เศษ6ส่วน10 8ส่วน10และ เห็นไหม1ก็คือ10ส่วน10เพราะ10หาร10ก็เป็น1โอเคไหมคะเพราะ10 1เป็น10นั่นเขาก็เลยใส่1โอเค ต่อไปนะคะ ให้นักเรียนหาเศษส่วนที่มันมีค่าเท่ากัน จากเส้นบนกับเส้นล่างคุณครูบอกแล้วมันใช้วิธีการเทียบโดยการคูณได้เศษ1ส่วน5มันมีค่าเท่ากับ เศษ2ส่วน10เพราะ2 1ก็เป็น2เนี่ยสมมุติเราคูณ2เข้าทั้งเศษและส่วนเห็นไหมมันก็จะได้ตัวนี้ออกมา ฉะนั้นต่อไปเป็นไงคะเศษ2ส่วน5ก็มีค่าเท่ากับเศษ4ส่วน10เศษ3ส่วน5ก็มีค่าเท่ากับเศษ6ส่วน10ง่ายไหมลูกง่ายเนาะแล้วก็อะไรอีกอ่ะ แล้วก็ เศษ4ส่วน5ก็มีค่าเท่ากับเศษ8ส่วน10และ เศษ5ส่วน5ก็มีค่าเท่ากับเศษ10ส่วน10คุณครูรู้ได้ยังไงอ่ะมาดูคุณครูใช้วิธีพหุคูณค่ะลูกเด็กๆมีเสียงธรรมชาติเห็นไหมได้ยินเสียงนกไหมคะ <laughs> อ่ะอันนี้ก็จะคูณ2ทั้งเศษและส่วนถ้าคูณ2เข้า5 2ก็เป็น10เห็นไหม5 2ตัวนี้ก็เป็น10ฉะนั้นเศษ5ส่วน5มีค่าเท่ากับเศษ10ส่วน10โอเคนะ อ่ะผ่านไปสำหรับแบบฝึกหัดหน้าที่17นะคะใครไม่ฟังไม่ทันสามารถดูวิดีโอย้อนหลังได้นะคะท้ายชั่วโมงคุณครูลงวิดีโอให้บางคนบอกว่าคุณครูขาหนูยังไม่ได้ทำเลยจากคาบที่แล้วคุณครูพาทำในวิดีโอเนี่ยถึงหน้าที่16เนื่องจากคุณครูติดภารกิจฉะนั้นใครที่ไม่ทันหนูจะต้องติดตามงานนะวันนี้เราขึ้นที่หน้าที่17นะลูกแต่ว่าห้องนี้มีความรับผิดชอบอยู่แล้วคุณครูไม่ห่วงนะลูกนะอ่ะต่อไปนะคะอันนี้ โอ้ย โชว์รูปโชว์ลายแป๊บนะ อ่ะเด็กๆต่อไปไปดูในหน้าที่18กันนะคะแบบฝึกหัดในหน้าที่18โอ้โห มองเห็นชัดเจนนะคะ เด็กๆไปดูแบบฝึกหัดในหน้าที่20ลูกนะคะในหน้าที่18มันจะเป็นเนื้อหาฉะนั้นเราข้ามไปทำแบบฝึกหัดนะข้ามยังเปิดไปหน้าที่20ของเรานะคะเด็กๆไปดูแบบฝึกหัดหน้าที่20เขาบอกว่า หาเศษส่วนที่เท่ากับเศษ2ส่วน3อีก4จำนวนนะคะหาเศษส่วนเห็นไหมเขาใช้วิธีการคูณเข้าใช้2คูณเข้านี่เส้นแดงๆง่ายๆเลยท่องสูตรคูณได้2 2เป็น4ฉะนั้น3คูณ2ก็เป็น6เติมได้ ต่อไปเขาคูณ3ลูก4 3ก็เป็น เท่าไหร่ แต่ว่าตัวข้างล่างมันเป็นยังไงตัวนี้คูณ3ตัวนี้ก็คูณ3อ๋อเอา3เอาตั้งแต่ตัวนี้นะนี่คือตัวตั้งเอาเฉพาะตัวตั้งไปคูณนะลูกฉะนั้นจำนวนถัดไป2 3เป็น6 3 3ก็เป็น9ตัวนี้ ต่อไปใช้ตัวตั้งคูณอีกคูณ4 2เป็นไงลูกข้ามมานี่2คูณ4ก็เป็น8ฉะนั้น3คูณ4 3 4ก็เป็น12ตัวตั้งคูณกับ5ทีนี้2 5เป็น10ฉะนั้น3คูณ5เป็นเท่าไหร่ลูก15เราก็จะได้คำตอบว่าเศษ2ส่วน3มีค่าเท่ากับเศษ4ส่วน6มีค่าเท่ากับเศษ6ส่วน9มีค่าเท่ากับเศษ8ส่วน12และเศษ10ส่วน15นั่นเองนะคะ โอเคนะ ไม่ยากนะลูกใช้วิธีการคูณเข้านะคะ อันนี้ข้ามเป็นกิจกรรมกลุ่มเดี๋ยวค่อยระบายสีเดี๋ยวเราค่อยทำเด็กๆมาดูที่ Do and Learn ข้างล่างค่ะลูก ลูกๆมาดูที่ Do and Learn ข้างล่างนะคะอ่ะหน้าจอมันใหญ่มากเดี๋ยวเด็กๆมองไม่เห็น Do and Learn ค่ะเติมตัวเศษหรือตัวส่วนที่หายไปนะคะให้เติมตัวเศษหรือตัวส่วนที่หายไปจาก1ส่วน8มันจะเท่ากับอะไร2ฉะนั้นวิธีการดูเราก็จะดู1ไปคูณอะไรถึงจะได้2ลูก1คูณ2ถูกไหมถ้าคูณ2ก็ต้องคูณ2ทั้งเศษและส่วน วิธีการสังเกตนะลูกเราอยู่ดีๆมันมาเป็น1 1แล้วมาเป็น2ถูกไหมคะ1แล้วมาเป็น2เราต้องดูว่าอ้าวแล้วอะไรคูณกับ1ถึงจะได้2คะก็คือ2ถูกไหมฉะนั้น2 1เป็น2 8 2เป็น16ค่ะลูกนะ วิธีการสังเกตในการเติมเศษส่วนแบบนี้ให้ดูจำนวนที่เขากำหนดให้ว่าจากเศษส่วนที่เป็นตัวตั้งแล้วมันมาเป็นเศษส่วนใหม่เนี่ยมันมาได้ยังไงนะคะถ้าเราท่องสูตรคูณได้เราทำได้5อะไรได้15คะลูก5คูณอะไรก็5คูณ3ถูกไหมถ้าคูณ3ก็ต้องคูณ3ทั้งเศษและส่วนค่ะ3 3เป็น9 5 3 15เติมได้แล้ว เอ๊ะแล้ว3อะไรถึงจะได้18 3 1 3 3 2 6 3 3 9 3 4 12 3 5 15 3 6 18ถ้าคูณ6ก็ต้องคูณ6ทั้งเศษและส่วนฉะนั้น4 6เท่าไหร่ลูก4 6ได้24นะคะ ก็จะได้เศษ18ส่วน24คุณครูลบตรงนี้ออกเดี๋ยวงงเห็นไหม คูณ6เข้าทั้งเศษและส่วน ง่ายนะคะ ต่อมาแบบฝึกหัดข้างล่างค่ะเขาบอกว่า ให้เขียนเศษส่วนที่เท่ากับเศษส่วนที่กำหนดให้มาอีก3จำนวนค่ะโดยที่เขาเริ่มกำหนดมาให้ลูกดูนะจาก2ส่วน7กลายมาเป็น4ส่วน12เราใช้2คูณเข้าไปตลอดก็ได้นะถ้าจำนวนนี้เราคูณ2ทั้งเศษและส่วน4 2เป็น8 2 4เป็น8 2 1เป็น2เห็นไหมก็จะได้เท่ากับเท่าไหร่ลูก8ส่วน28อันนี้คือใช้2คูณเข้าอ่ะเอา2คูณเข้าอีก8 2 16 2คูณ8 2 16ก็ใส่6ทด1 2 2เป็น4บวกอีก1เป็น5ก็จะได้16ส่วน56เอา2คูณเข้าอีกนะคะคูณเข้าไปก็ได้32ตัวนี้ก็จะเป็นอะไร6 2 12ใส่2ทด1 5 2เป็น10บวกอีก1เป็น11เห็นไหม ก็จะได้เนี่ยเศษส่วนที่ลำดับถัดไปอีก3จำนวนวิธีการหาก็คือใช้2คูณเข้าทั้งเศษและส่วนนะลูกนะ กับอันนี้ค่ะลูก เศษ5ส่วน6แล้วกลายมาเป็นเศษ10ส่วน12แน่นอนก็คือเขาคูณ2ทั้งเศษและส่วนฉะนั้นเราจะใช้2คูณนะ10คูณ2ก็เป็น20 12คูณ2เป็น24 20คูณ2ก็เป็น40 24คูณ2เป็น48คูณ2เป็น80ลูก2อีกใส่6ทด1 4 2เป็น8บวก1เป็น5เห็นไหมเราก็จะได้จำนวนถัดไปอีก3จำนวนวิธีการหาโดยการเอา2คูณเข้านั่นเองนะคะ จบแบบฝึกหัดในหน้าที่20ใครฟังไม่ทันดูวิดีโอย้อนหลังนะลูกนะคะต่อไปเด็กๆไปดูแบบฝึกหัดในหน้าที่21ค่ะ ไปดูแบบฝึกหัดในหน้าที่21นะลูกนะ แบบฝึกหัดในหน้าที่21นะคะเขาบอกว่ารูป A B และ C แบ่งออกเป็นหลายส่วน ส่วนละเท่าๆกันค่ะระบายสีรูป B และ C เพื่อแสดงจำนวนเศษส่วน ที่เท่ากับเศษ3ส่วน4เห็นไหมยกตัวอย่างตัวนี้เขาให้หนูมาเศษ3ส่วน4มันมีทั้งหมด4ส่วนก็ระบายสีไป3ส่วนแค่นั้นเองลูกเสร็จปุ๊บพอมาเป็นในข้อ B กับข้อ C อ่ะคุณครูพาระบายเราอาจจะระบายสัก เดี๋ยวเพิ่ม ความหนา ใหญ่ไปไหมอ๋อได้อ่ะคุณครูระบายสีช่องที่1ช่องที่โอ้ยใหญ่ไปเนาะเอาใหม่นะคะ <laughs> พู่กันคุณครูใหญ่เกินไปนะจากที่สวยมันจะกลายเป็นเละ เดี๋ยวลดขนาดพู่กันก่อนอ่ะ คุณครูระบายสีช่องแรกค่ะช่องที่1ค่ะ เด็กๆมีสีเอาขึ้นมาระบายไปพร้อมๆกันนะ ช่องที่2ช่องที่3ช่องที่4 5และ6เห็นไหมคุณครูระบายสี6ช่องจาก8ช่องฉะนั้นเวลาเราเขียนเศษส่วนก็จะได้ว่า อะไรคะเศษ6ส่วน8เศษ6ส่วน8นะคะมาดูข้างล่างทีนี้ ข้างล่างเนี่ยดูซิมีกี่ช่อง1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12มี12ช่องอ่ะ12ช่องระบายสีไปเลย ใครมีสีเอาขึ้นมาระบายไปพร้อมๆกันกับคุณครูได้เลยนะ ระบายสวยๆนะลูกคุณครูใช้เมาส์ฉะนั้นมันอาจจะแบบเละหน่อย1ช่อง2ช่อง3 4 5 6 ค่อยๆระบายไปเอาสวยๆกว่าคุณครูนะ7 8 9คุณครูระบายสี9ช่องนะคะจาก12ช่องฉะนั้นเราก็จะได้ว่าเศษส่วนนี้ก็จะได้ว่าเศษ9ส่วน12พอเรามาดูนักเรียนสังเกตว่า เศษส่วนเนี่ยมันสอดคล้องกันจาก3ส่วน4มาเป็น6ส่วน8เนี่ยก็คือคูณ2 3 2ก็เป็น6เห็นไหม4 2ก็เป็น8ต่อไป3คูณอะไรลูกเอา3มาคูณ3 3 3เป็น9 4 3เป็น12เนี่ยมันสอดคล้องกันฉะนั้นพอเราเอามาเติมเศษส่วนที่มันมีค่าเท่ากันเราก็จะได้ว่า เศษ6ส่วน8มีค่าเท่ากับ ตรงนี้ ก็เศษ6เศษ6ส่วน8มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ลูก เศษ9ส่วน12และมีค่าเท่ากับเศษ3ส่วน4นั่นเองนะคะโอเคนะต่อไป ไปดูในแบบฝึกหัดที่2ของหน้า21นะคะลูกไปดูแบบฝึกหัดที่2นะคะเด็กๆดูตรงนี้ เขาบอกว่า เติมเศษส่วนหรือ หรือตัวส่วนที่หายไปลงในช่องว่างค่ะ กำหนดมาให้คุณครูบอกว่าถ้ามันมีรูปแบบนี้แล้วแบ่งครึ่งระบายสีเนี่ยเขาจะเรียกว่าเศษ1ส่วน2รูปนี้จะเรียกว่าเศษ1ส่วน2ส่วนอันนี้1 2 3 4 5 6 6ชิ้นระบายสี3ชิ้นคือเศษ3ส่วน6ค่ะลูก ถ้าเราไม่สังเกตที่ตัวคูณเราสามารถสังเกตที่รูปภาพได้ตัวนี้ก็เติมเลยเศษ3ส่วน6แต่ถ้าเราใช้วิธีการดูที่ตัวคูณเราก็ได้เลย1 2ได้2 5 2เป็น10เห็นไหมฉะนั้นตัวนี้เติม2ง่ายเนาะ อันนี้คือการเติมเศษส่วนนักเรียนคุณครูบอกแล้วว่าคณิตศาสตร์นอกจากที่เราจำสูตรแทนค่าเนี่ยนะคะเราก็ใช้วิธีการสังเกตวิเคราะห์ข้อมูลได้เหมือนกันนะต่อมาเรามาดูซิเศษ3ส่วน7แล้วเขาให้เลข6มา เราก็จะต้องไปมองว่าจาก3มันจะไปเป็น6ได้ยังไงลูกจาก3เนี่ยมันจะไปเป็น6ได้ยังไงมันก็ต้องมีตัวมาคูณถูกไหมฉะนั้นเราก็จะสังเกตว่าเอ๊ะแล้ว3เนี่ยมันคูณอะไรมันถึงจะได้6คะลูกก็คือ3 2นั่นเองถ้าคูณ2ก็ต้องคูณทั้งเศษและ ส่วนลูกนะคะคูณ2ก็คูณทั้งเศษและส่วน3 2ก็เป็น6ฉะนั้น7 2 14เติมง่ายๆเลย ท่องสูตรคูณได้ทำได้นะเศษส่วน8อะไรได้32ลูก8 4เห็นไหมงั้นคูณ4ทั้งเศษและส่วน4 5ก็20 9 3 27แน่นอนคูณ3 3 2ก็เป็น6 3อะไรได้12 3คูณ4ลูกนี่ถ้าคูณ4ก็ต้องคูณ4ทั้งเศษและส่วน10คูณ4ก็เป็น40เติมได้แล้วนะคะเติม40ไอตัวคูณตัวนี้ไม่ต้องมาเติมให้ครูดูนะอันนี้คุณครูบอกวิธีคิดนะลูกตัวนี้เป็นวิธีคิดนะเราเติมเฉพาะคำตอบ1อะไรถึงจะได้4ก็1คูณ4นะคะฉะนั้น6 4เท่าไหร่6 4 24ลูกตัวนี้ค่ะ11คูณอะไรถึงจะเป็น33สูตรคูณแม่11ก็11คูณ3ฉะนั้นคูณ3ทั้งเศษและส่วน4 4 3เป็นเท่าไหร่ลูก4 3 12เห็นไหมได้แล้วนะคะเสร็จแล้วในแบบฝึกหัดที่21หน้า21ไม่ยากเลยนะลูก ค่อยๆทำค่อยๆฝึกนะคะ ต่อไป เด็กๆไปดูแบบฝึกหัดในหน้าที่22นะคะลูกแบบฝึกหัดในหน้า22เนี่ยโอ้โห รูปแบบโค้งมาขนาดนี้ไม่ได้ยากเหมือนที่คิดนะเขาบอกว่าให้เราเนี่ยเติมตัวเลขแสดงจำนวนที่หายไปลงในช่องว่างค่ะให้เราเติมตัวเลขแสดงจำนวนที่หายไปลงในช่องว่างค่ะลูกจาก2ส่วน3มันจะมาเป็น4ส่วน6มันจะเป็นได้ก็ต่อเมื่อทำไมคะ2มันต้องไปคูณ2ถ้าคูณ2ก็ต้องคูณทั้งเศษและส่วนเด็กๆสังเกตไหมเวลาคุณครูพาทำเศษส่วนคุณครูจะพูดย้ำทวนกับตัวเองเสมอเพราะถ้าเราย้ำกับตัวเองเราเข้าใจหลักเราก็จะทำได้นะคะฉะนั้นต่อไป3อะไรถึงจะเป็น12ก็3คูณ4ถ้าคูณ4ก็ต้องคูณ4ทั้งเศษและส่วนแน่นอน2คูณ4ก็เป็น8เราก็จะได้ว่าเศษ8ส่วน12ง่ายนะลูกนะเขามีรูปโอ้โหมีเส้นโยงให้เราเข้าใจใครที่แบบเข้าใจช้าเราต้องทบทวนและสิ่งสำคัญสูตรคูณนะคะในการเรียนเศษส่วนถ้าหนูไม่แม่นสูตรคูณเราจะไม่ได้นะลูกเสร็จปุ๊บเราก็จะมาดูที่ตรงนี้ค่ะเศษ4ส่วน5มันจะมีค่าเท่ากับอะไร นี่5 2ก็เป็น10 4 2ก็เป็น8เห็นไหม8 3 24ถ้าคูณ3ก็ได้30ดูจำนวนที่เขากำหนดให้4จะเป็น12ได้ก็ต่อเมื่อมันคูณ3ฉะนั้น7 3ก็เป็น21ค่ะ21คูณอะไรถึงจะเป็น42คูณ2นะคะคูณ2ฉะนั้น12 2ก็เป็น24เห็นไหมง่ายมากเลย อันนี้คือวิธีการหาเศษส่วนที่มีค่าเท่ากันโดยสังเกตตัวเลขที่เขากำหนดให้แล้วท่องสูตรคูณนะคะ ต่อมาแบบฝึกหัดที่4ค่ะลูก เขาให้หนูหาเศษส่วนที่มีค่าเท่ากับเศษส่วนที่กำหนดให้มาอีก4จำนวนค่ะง่ายๆเลยคุณครูพาทำไปแล้วใช้วิธีพหุคูณไปเลยลูกคูณ2ไปเลย3 2เป็น6ค่ะ8 2 16 6 2 12 16 2เป็น32 12 2เป็น24 32คูณ2เป็น64 24เป็นคูณอีก2เป็น48 128เห็นไหมได้แล้วเราก็จะเติมมาโอเคนะต่อมาเศษ5ส่วน7คูณ2เข้าไป5 2ก็เป็น10 7 2 14เป็น20 28คูณ2อีกได้ไหม40เป็นเท่าไหร่ลูก8 2 16ใส่6ทด1 2 2 4เป็น56เป็น80ส่วนด้วยเท่าไหร่คะ นี่โอเคนะอันนี้คือหาเศษส่วนที่มันมีค่าเท่ากันธรรมดาคุณครูใช้วิธีการเอา2ไปคูณเข้าทั้งเศษและส่วนนะลูก มาดูแบบฝึกหัดด้านล่าง แบบฝึกหัดด้านล่าง วงล้อมรอบค่ะเขาบอกค่ะว่าให้หนูเนี่ยวงล้อมรอบเศษส่วนที่กำหนดให้โดยที่ทำไมคะ วงรอบเศษส่วนที่มันไม่มีค่าเท่ากับเศษส่วนอื่นวิธีการสังเกตง่ายๆหนูสังเกตที่ตัวส่วนได้2เป็น4ได้2คูณ2 4เป็น8ได้อะไรที่แตกต่าง6ค่ะเห็นไหม ไปดูอีกอะไรคะ อันเนี้ยตัวส่วนมันได้เนี่ย3เป็น6ได้เป็น12ได้ฉะนั้นเราไปดูตัวเศษทีเนี้ยจากเศษเนี่ย2เป็น4ได้เป็น8ได้แต่เป็น5ไม่ได้เห็นไหมเพราะ2 2เป็น4 4 2เป็น8เนี่ยฉะนั้น5ไม่เหมือนวิธีสังเกตนะ ดูที่เลขนะคะ ข้อที่3เป็นไงลูกอะไรที่มันไม่เข้าเลย จากอะไรเอ่ย3เป็น9เป็น12ได้ฉะนั้น3 1เป็น3 3เป็น4ได้ เป็นอะไรที่มันไม่เข้าลูก จากตัวนี้ก็คือ เศษ1ส่วน3เนี่ย ถ้าคูณ3มันก็จะเป็นตัวนี้ ถ้าคูณ4ก็จะเป็นตัวนี้ แต่3อะไรที่คูณกับจำนวนนี้แล้วมีจำนวนนี้มีไหมไม่มีอันนี้คุณครูยังไม่ได้วงนะคุณครูให้เราดูก่อนฉะนั้นจำนวนที่มันไม่เท่ากับจำนวนอื่นก็คือเศษ3ส่วน12นะลูก เพราะมันไม่มีตัวใดคูณกับ1ส่วน3เราได้จำนวนนี้นะถ้าเอาแม่3 3 1เป็น3 3 3ก็จะเป็น9ตัวส่วนตรงนี้ต้องจะเป็น9มันถึงจะถูกมันก็คือจำนวนนี้ โอเคนะต่อมาข้อที่4ค่ะข้อที่4เรามาดูลูก เศษส่วนไหนเอ่ยที่มันไม่เท่ากันกับจำนวนอื่น2 2เป็น4 4 3เป็น12ได้4 2เป็น8ได้แต่4 12 8เนี่ยอะไรที่ไม่เหมือน5นั่นเองนะคะโอเคนะฉะนั้นวิธีเราใช้วิธีการสังเกตนะลูกวิธีการสังเกตนะว่ามันเป็นเศษส่วนที่มันไม่เท่านะคะ ต่อมาเด็กๆไปดูแบบฝึกหัด Hand and Learn ตัวนี้อยู่ไหนเอ่ย โอ้โหมาถึงหน้าสุดท้ายของแบบฝึกหัดวันนี้ที่คุณครูพาทำนะคะสำหรับเด็กๆที่คุณครูขาหนูฟังไม่ทันท้ายคาบคุณครูขอเวลาสักแป๊บเดี๋ยวคุณครูลงวิดีโอให้นะคะสามารถติดตามวิดีโอย้อนหลังได้แล้วก็คนที่ไม่ได้เรียนออนไลน์สามารถเรียน on air ได้นะลูกนะคุณครูลงเป็นวิดีโอให้ Do and Learn ค่ะเด็กๆมาดู Do and Learn ค่ะ หาตัวเศษ หรือตัวส่วนที่หายไปนี่ไง คุณครูบอกว่าวิธีการหาเศษส่วนที่มันมีค่าเท่ากันเนี่ยมันมี2แบบ ใช้วิธีการพหุคูณคือใช้ตัว2มาคูณเข้า หรืออีกอันนึงคือการหารออกหารออก ถ้าหารก็ต้องหารทั้งเศษและส่วนลูก หนูดูตรงนี้ค่ะ จาก10มันจะกลายเป็น5 10มันกลายเป็น5ได้คือ10หาร2เห็นไหม คุณครูบอกว่าถ้าหารก็ต้องหารทั้งเศษและส่วน ฉะนั้น6หาร2 2อะไรได้6 2 3เป็น6เห็นไหม มันก็จะได้จำนวนเศษส่วนที่มันมีค่าลดลงนะคะ ต่อมา จาก6เป็น2ก็คืออะไร หาร3 ถ้าหาร3ก็ทั้งเศษและส่วน ฉะนั้นเขากำหนดมาให้แล้ว3อะไรได้9 3 3เป็น9จาก8เป็น2อะไรคูณ8อะไรหาร8ถึงจะได้2ลูก4นะคะ หาร4ถ้าหาร4ก็ต้องหารทั้งเศษและส่วน ฉะนั้น4หาร4ก็ได้1ลูก อันนี้ใช้วิธีการหารนะคะ ใช้วิธีการหารออก เศษส่วนมันก็จะมีค่าลดลง มาดูแบบฝึกหัดด้านล่างค่ะ แบบฝึกหัดด้านล่างอันนี้เขาบอกว่า ทำจำนวนคละต่อไปนี้ให้เป็นจำนวนคละที่อยู่ในรูปของเศษส่วนอย่างต่ำ การหาเศษส่วนอย่างต่ำมีอยู่ว่าแบบนี้ค่ะ คุณครูบอกว่าเศษ4ส่วน8เศษ4ส่วน8ตัวนี้จะไม่ใช่เศษส่วนอย่างต่ำนะลูก เพราะมันสามารถหารต่อได้ ถ้ามันหารต่อตัวเดียวกันได้ทั้งเศษและส่วนเนี่ย แสดงว่ามันยังไม่ต่ำ มันหารได้ลูกเอา4มาหาร ถ้าคุณครูเอา4มาหารก็คืออะไร4 1เป็น4 4 2เป็น8ฉะนั้นเศษส่วนอย่างต่ำของเศษ4ส่วน8ก็คือเศษ1ส่วน2วิธีการหาเศษส่วนอย่างต่ำก็คือเอาตัวมาหาร ถ้าหารลงตัวทั้งเศษและส่วนหารให้ได้น้อยที่สุดหารจนกว่าจะหารไม่ได้แล้ว นั่นคือเศษส่วนอย่างต่ำ ฉะนั้นในนี้เขาให้หนูมาเป็นจำนวน คละ เป็นจำนวนคละเราจะต้องทำไมคะ ทำให้เป็นเศษเกินก่อนนะลูก หรือถ้าไม่ทำให้เป็นเศษเกินเราก็ตัดได้ 1 ตัวนี้จำนวนเต็มยังคงเดิมค่ะ เศษ3ส่วน9ตัดได้ลูก 3 1เป็น3 3 3เป็น9เห็นไหม อันนี้ใช้สูตรคูณแม่3เข้ามาตัด จำนวนเต็มคงเดิมค่ะ คือ1ค่ะ3หารได้3 1เป็น3 3 3เป็น9ฉะนั้นเศษส่วนอย่างต่ำของจำนวนเต็ม1เศษ3ส่วน9ก็คือ1เศษ1ส่วน3นั่นเองนะคะ สุดท้ายท้ายสุดมาดูค่ะ2ตัวนี้เป็นยังไง2ตัวนี้จำนวนเต็มยังคงเดิมค่ะ ตัวเศษกับตัวส่วนตัดได้ค่ะ2ตัด2 4เป็น8 2 5เป็น10เห็นไหมฉะนั้นจำนวนเต็ม2เศษ8ส่วน10ทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำก็จะได้ว่าอะไรคะ2เศษ4ส่วน5นั่นเองนะคะ โอเคนะ สำหรับแบบฝึกหัดนะคะ ให้เด็กๆทำแบบฝึกหัดลงในหนังสือเรียนนะคะ วิดีโอนี้คุณครูจะบันทึกไว้ให้สำหรับคนที่เรียนไม่ทัน ฟังไม่ทัน แล้วก็ทบทวนย้อนหลังได้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันในคาบหน้า คุณครูจะลงเนื้อหาให้อีกนะลูก